เฮ้ย เดินทางมาไกลหิวเนี่ย
หิวข้าว
กองทัพต้องเดินด้วยท้องกินข้าวก่อนจะมีแรง
ลองเดิน ไป ได้
ลูกค้ามาแล้วไปรับเจ๊
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับมาทำอะไรกันครับเนี่ย
พวกผมหิวข้าวครับ
หิวข้าวพอดีเลยครับร้านผมโอ้โหอาหารอย่างนี้
กันหาข้าวก่อน สุดยอดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเชิญเฮียขึ้นข้างบนก่อนเลยครับ
ใจกับใจ
เฮียขึ้นข้างบนเฮียตรงนี้เลยเฮีย
เฮียเฮีย
อ๋อเฮีย
สวัสดีค่ะ
เฮีย
นั่น
อ่า
อะไรทำหน้าล่ะ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหม
หลายอย่างเลยครับนี่อาหารร้านเรานี่มีทุกอย่าง
เหรอ
ครับผม
อย่างเช่
ฮะ
น
โอ้อาหารป่านี่ก็มีเรามีอาหารแนะนำด้วย
อะไรครับ
หากินยากในประเทศไทยนี่ผมบอกไว้ก่อนเลยแต่ร้านเจ๊ผมมี
ร้านเจ๊เมีย
ครับผม
อะไรครับผมอยากรู้
ไอ้ช้างตายในท้องหนูอ่ะ นี่ฝ่าจะได้ช้างออกมาผมต้องแหวกปากหนูและดึงช้างออกมาเลยนะ
ช้าง ขนาดนั้นเลย
ครับ
ตายแปลกเนาะ
เฮ้ยไม่เคยได้ยิน
น่ากินนะ
โอ้โห
อาหารป่าก็มี
อาหารป่า
ครับผม
อาหารป่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
หมูป่างี้เนื้อเก้งเนื้อกวางจระเข้ก็มีครับ
โอ้ยแจ๋วแจ๋วไออาหารป่า
อ่ะ
เอาไอ้เนี่ยเอาไม้พยุงมาจาน อาหารป่าไม้พยุงจาน
เออ เอาแบบกรอบๆด้วย
ตอนแรกจะกินไม้สักนี่ไม่ชอบไม้พยุง
เฮียครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมั้ย
อ๋อไม่เป็นไรผมง่ายๆคนสบายสบาย
ไม่เอาอย่างอื่นอย่างอื่นอย่างอื่น
ทะเลทะเลอาหารทะเล
อ๋อมีหมดนะกุ้งปลาหมึกหอยเผาเผาผมมีหมด
ต้มยำกุ้งมีไหม
มีครับ
งั้นเอาไอ้นี่จานนี่บางแสนชูชีอ่ะ บางแสนชูชี
กวนตีนซะหน่อย
ตอนแรกผมจะกินปลาปลามีเปล่า
ปลาก็มี
บึงฉวากผัดฉ่าอย่างเงี้ย มีป่ะ
เฮียครับ
อาหารครับ
เอาอย่างอื่นได้ไหม
เอาได้สิ โอ้ผมคนง่าย
คนง่ายๆ
สั่งเลย
ๆร้อนๆดีกว่า
ครับ เอาร้อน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 
ร้อนๆเลย
ร้อนๆร้อนๆมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างร้อนๆ
ร้อนร้อน ร้อนร้อนนี่เฮียจะเอาอะไรเดี๋ยวเราสั่งร้อนๆให้หมดเลย
เอาไอ้นี่ดีกว่า แดดจ้าจ้าทุกจานเนี่ย ร้อนๆอ่ะแดดจ้าจ้า
เฮียครับ
ครับ
ช่วงนี้ดูข่าวบ้างไหม
ว่า
ที่ทอมโดนอุ้มไปฆ่า มึงอยากจะเป็นมั่งงั้นไหมไอ้เบล ฮะ
จะมีเรื่อง
ใช่ไหมกินอะไรก็ได้ใช่ไหม
เออ
ใช่ปะ
โอ้ไปกระเทยซะไงเมื่อกี้ยังกลัวส้นตีนอยู่เลยนะฮะ
เอาน้ำด้วยน้ำ
น้ำเหรอ
เอาน้ำถ้ากินน้ำปั่นเนี่ยมันจะกินได้ยาวๆเนาะ
น้ำ โอ้น้ำปั่นร้านเจ๊ผมมีทุกอย่างบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ส้มองุ่นมีหมดครับ
เอาน้ำประปาปั่นมาแก้ว
เฮียคะ
ครับ
ขอถามอะไรสักคำได้ไหมคะ
ว่า
ที่เฮียจะเลิกกวนส้นตีนได้เมื่อไหร่คะ
เจ๊ใจเย็นครับ
รอเลย เอาไอ้นี่
ไม่ต้องถึงมือเจ๊สภาพอย่างนี้เดี๋ยวผมเองฮะ
เอาเดี๋ยวน้องมีเรื่องนั่งเฉย
ดู ท่าแล้วเฮียนี่จะอยู่ไม่ถึงอายุ30นะคะเนี่ย
อยากกินเลยสั่งเลย
เอาผัดผัวเบื่อดีกว่า
ผัดผัวผัดอะไรอ่ะ
ผัดหอยลายไง
นั่นสิ
แล้วรู้ได้ไงว่าผัวเบื่อ
หอยลาย ก็ตอนนั้นลุงกูแย่งห้องนอนกับป้าไปแล้ว
แสดงว่าป้ามึงผัดไม่อร่อยแล้ว
อ่อนเกลือ ป้ากูอ่อนเกลือต้องเค็มๆเปรี้ยวกรุบ
เอาผัดถั่วเบื่อใช่ไหมครับ
ผัดหัวเบื่อครับ
เอาแปะเอาแปะ เอาผัดหัวเบื่อผัดหอยลายอ่ะให้เฮียที่เลย
หลายหลายหลายกินก็รอกล่อง
โอ้โห
บอกให้เฮียอมสเต็ปซิลบ้างนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อะไรเองหลอกอ่ะ
เสียงเขาเป็นอย่างนั้น
ฝนตกบ่อยครับเฮียผมเสียงแห้ง
เออ
เอาไอ้นี่ดีกว่ากินเหล้าไม่กินเหล้า
เอาก็ได้
วิสกี้มีไหมครับ
โอ้โหนี่ขึ้นนำเลยร้านเจ๊ผม
Black Label
มีครับ
Blue Label
มีครับ
เอาเหล้าขาวมากัก พวกเดียวก็ชาวอ่ะ กินแล้วตีตะโพนไม่ได้ชอบ
เอาแม่เอาแม่ เอาเหล้าขาวมากักหนึ่งให้เฮียด้วย
ลายกินก็รอกล่อง เฮ้ยเหล้าร้านมึงสับด้วยเหรอ
ตับครับร้านผมพิถีพิถันเจ๊บอกว่าคุณภาพต้องดีอย่างนี้ไม่อยู่มาถึง30 ปีนะครับผม
โอ้ยกูไม่ต้องแลบเลี้ยเลียก็ได้แล้ว
ลิ้น
ลิ้นค่ะลิ้นลิ้น
เอาบุหรี่ดีกว่าอยากดูบุหรี่
บุหรี่เอามาบุโร่ไหม
ไม่เอาแสบคอ
ออปชั่น
โอ้ยเกินไปอะแพง
กาแลม
ไม่ชอบอะ
เอาอะไรฮะ
เอายาเส้นขยุ่ม ไปจากด้วยนะกรอบ
เฮีย เอายาเส้นให้เฮียนี่เขาก็ยุ่ม
ลายดูกระดอกของ เฮีย ออด
เฮียนี่เฮียอย่าออฟดิ
ออดพูดอะไรเฮียพูดอะไร
เฮียแก้ข่าวให้ชัดด้วย
ดูนะ ดูกระลอกอง
เออ
ก็บอกเด็ดูดก็รอกล่องบอกดูดไอ้นั่นก่อนนี่ปากแดงเพียบเลย
แม่เจ๊กูเม้มปากเชีย
ดูดีมั้ยเนี่ยไอ้
น่ากลัวเจ๊น่ากลัว
ดูดี ค่ะดูดี
ก็ดูดีทานแล้วดูไม่ได้
ไม่ต้องกลัวนะครับร้านนี้เรารับประกันอยู่มาตั้ง30
อ๋อ
ปีแล้ว
30 ปี
ครับผม
โอ้ย
อย่านานนะอย่านาน
แสดงว่าคนเต็มร้านตลอดเลย 30
แป๊บนึงค่ะ
มึงเนี่ยเจ้าแรกละแต่อร่อยเชื่อดิเดี๋ยวเจ๊ไปเอามาให้
ไม่ฟังอ่ะหูไม่ตีโถ่เอ้ย นะแม่ อ่ะรอ
อย่ารอนานนะ
เดี๋ยวผม
กินนะ
คนหิว
ปัดโต๊ะ เดี๋ยวเช็ดโต๊ะ
ได้ขอบคุณครับมัน
กินเหล้าอ่ะ
ไม่สกปรกจ้าขอบคุณมาก
อ๋อมีผ้าเช็ดหน้าให้มาเช็ดผ้าเย็นให้แขก
ขอบคุณ หนู
ครับ
รู้ตัวไหมอ่ะ
ว่า
หน้าหนูไม่เป็นมิตรกับตีนพี่เลย ไอ้เช็ดยังก็โถส้วมยังไงกูอะ
กลัวหน้าพี่เปอร์เดี๋ยว
ไม่ใช่โอ้โหเหล้าคงจะอร่อยนะ
ไม่มีที่ไว้เหรอวะ
มาลองได้เสียบไม่งี้กูต้องแดกขวดเลยล่ะ
กูอยากจะเกิดเป็นขวดจริงๆเจ๊เดี๋ยวผมช่วยมา
ไม่ต้องไม่เป็นไรแหม แม่คนเนี้ย
โอ้โห
โสดปะเนี่ยโสด
เจ๊ระวังหกระวังหกระวังหก
เหล้าเหรอ
เราไม่ได้หก
นมเจ๊
นะ
นี่ค่ะ
อย่าไป
ขอบคุณมาก
หายไปเดี๋ยวเตะหน้าแตกจะไปทักทำไม
ทำไมล่ะ
คนเขากำลังสุนทรี ทักมั่วซั่ว
โอ้โห
เดี๋ยวไม่แดกในร้านมึงเนี่ยจะให้กูอยู่ไหม
นี่ขนาดขวดเหล้าเหมือนกัน
โอ้โห
เฮ้ยกินได้นะแต่อย่าเมานะ
เออไม่เมา
ต้องไปทำศึกต่อ
เราปัดคนเยอะ
ปั่นแล้วนะ
เฮียทำอย่างนั้นก็ไม่ถูก
อืม
สูตร
จังไรเนาะเราเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย มี
มีซั่ว
ฮะ
มีซั่ว
มีซั่ว
มีโคราชครับ
ผัดหมี่
ผัดหมี่ซั่ว
ค่ะ
ไม่ผัดดีๆผัดซั่วมั่วมั่วซั่ว
เขาเรียกว่ามีซั่ว
อร่อยค่ะอร่อยที่สุดในร้าน
ใช้มือหยิบเลยเหรอ
ลองเอามันไม่มีช้อน
ช้อนอยู่ในนั้นเลยครับ
เต็มที่เต็มที่
กินไหมกินเหล้าไหม
เอาคนเลยเอาเลย
มันจะได้แบบว่า มีอารมณ์สำราญ
เต็มที่เต็มที่
ตอนไม่ทำศึกจะได้ไม่เครียด
กินเหล้าได้แต่อย่าให้เหล้ากินเรา
รู้นะโธ่ ผมเนี่ยหยุดกินมานานแล้วพ่อ
เฮียเอาเด็กดิ้งไหม
พ่อขอให้เลิก
ขอกินด้วย
เฮียจ๋า
เลยฮะ
เฮียเอาเด็กดิ้งไหม
มีใครบ้างอ่ะ
หนู
หนูนั่งประคองเบาหวานอยู่เฉยๆ
ยัง
บรรยากาศที่ร้านดีนะ
ค่ะ
ยังไงวะ
เฮียรสชาติร้านเรา
ผมไม่อยากกินหรอก
ทำไมฮะ
ปู่ผมเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่เนี่ย
ทำไม
ไม่เกิน2 นาทีตายเลยอะ
ตายเพราะเหล้า
ไปนั่งกินตรงรางรถไฟอะ ชนปู่ผม โถเอ้ย
ทั่วจริงๆเลยเนี่ย
เหล้าเหรอ
เนี่ยมึงเนี่ย
ครับ
ลื่นคอดีลื่น
ลื่นวันนี้ลื่นไหล
ไม่ได้ทำไมมันดูผัก เหมือนค้างคืนน่ะ
ไม่
ไม่ได้ค้าง
รสชาติมันจะดีไหมเนี่ยฮะ
ร้านเจ๊ผมผักไม่มีค้างคืนค้างเดือนอย่างเดียวครับ
จริงอ่ะ
จริง
วิตามิน
วิตามินเยอะ เป็นไรครับเฮีย
ไม่บาดคอ
เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
ไพศาลนะครับหวังจะกินพอนึกถึงแม่ ก็ต้องเก็บไว้ก่อนครับโอ้
กินเลย
ไม่กิน
ครับ
ไม่ค่อยสะอาดว่ะ
ซุปกระดูกค่ะเฮีย
ไม่เอาอ่ะ
ชิ้นต่อไปถูกโยนลงมา
น้ำอะไรให้ชีวิต
น้ำเปล่า
ไพ
น้ำท่วมวัด
เข้าไป
ให้ชีวิตไม่โล่ง ไม่ลื่นเท่าไหร่
เดี๋ยว
ไอ้ไพศาล
เจ๊
ค่ะ
นี่ร้านมีขอทานด้วย
มันมาทุกวันสงสารมันค่ะ
ผมถาม
ไปเร็วเข้า
ถามอะไรอีก
ใครเป็นคนข่มขืนฝรั่งที่เกาะเต่า
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
ผมรู้
มึงรู้เหรอ
ไปหยุด
เฮ้ย ไปพูดได้ไงเขา
หยุด
ลงคลิปเลย
มึงรู้ได้ไงว่าประยุทธ์ข่มขืน
มึงไม่ได้ยินเขาพูดไง
พูดไง
เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเนี่ยผมไม่ทำแล้วใครทำอ่ะ เฮ้ยว่า ประยุทธ์
ผมหมายถึงว่า
เขาพูดถึงการงานเฮีย
กูสงสัยอยู่ว่าบ้านกูกระจกแตกประยุทธ์ทำป่ะ
กูว่าไม่ใช่ประยุทธ์หรอก
ไม่ต้องกลัวเล่นได้พ่อผมอยู่โรงพัก
พ่อพี่เป็นตำรวจ
ติดคุก
โอ้ผมก็ได้ต่อเนื่องพี่โยนมาเถอะ
พ่อดูกัญชา
โอ้
กัญชานี่คือสมุนไพรอ่ะ
ครับผม
รู้ป่ะ ไม่มีโรคไม่มีโรค เดี๋ยวอ้าวทำไมเงียบกันอ่ะ
พี่ใจเย็นค่ะ
ไม่มีใครคุยกู
เดี๋ยว
ผมคุยกับพี่พี่ไม่โยนมาอีกเหรอ
หนูทำมาให้ใหม่
โอเค
บรรยากาศเริ่มไม่ดีแล้ว
ไอ้เจ๊มันเข้ามา
สกปรกอ่ะ
ไพศาลไปเร็วๆเข้า เห็นไหมเจ๊โดนลูกค้าด่าแล้วเนี่ย
เฮ้ยโทษนะ
นี่
ฟ้าคะนองนะเขาเห็น เขาไม่พอใจ ไพศาลก็ไม่สนใจหวังจะเก็บไปให้แม่
เฮียสงสารมันเถอะค่ะอย่าไปว่า
แต่แล้วเท้าของฟ้าคะนองเหยียบ
เฮ้ย
ลงไปบนหลังมือของไพศาล
ไอ้ถุนไอ้สกปรก
ท่านครับผมขอแค่เศษอาหารไปให้ผมเท่านั้นแหละครับท่าน
เอ๊ะ นั่นเถอะ
เฮ้ย
มึงรู้ไหมมึงแย่งเศษอาหารใครกินน่ะไอ้ชิด
โอ๊ย
โอ้โห ใจไม้ใส่ละกำปลาเขาซะได้
มึงเผาเลยเนี่ย
เห็นมันเหลือ
มึงแย่งกูกินน่ะ
มึงรู้ไหมว่าเศษอาหารที่มึงเก็บเป็นของใคร
โอ้
รู้ไหม
ผมไม่รู้หรอกครับ
ทำไม
ยังบริสุทธิ์อยู่
รู้ได้ไงอ่ะ
ถ้า มันบริสุทธิ์มันจะดังเปี๊ยะเปี๊ยะ
แล้วคนไม่บริสุทธิ์อ่ะ
ถ้าผ่านสงครามมามันจะดังบ่มบ่ม
เสียงเหมือนกองเลยใช่ไหม
ตดดัง
มึงมีโทษ
ไหนๆก็ดึกแล้วเล่นไปเถอะ
เศษอาหารที่มึงกูไม่สามารถให้ได้
สบายใจ
เพราะมันเป็นของกู องค์จอมกษัตริย์ ฟ้าคะนองเว้ย เฮ้ย
เอาแล้วนะ
พอได้ยินชื่อของฟ้าคะนอง
ใครอ่ะ กล้าทำแผลได้ไง
เมื่อรู้ว่าเป็นฟ้าขนอง
มึงใจเย็น
ไทยตนยืนมองขัดของใจ
ลูกค้าเจ๊เขา
มองลึกๆนึกถึงแค้น ที่ฟังแน่นอยู่ภายในใจ
เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย
เพราะมันใช้ขวานฟันหน้าแม่
สนใจ
นิสัยมันแย่ใช่ไม่ได้ พรางจึงเดินเดินเข้ามา พรางจึงเดินเดินเข้ามา แล้วข้ามมาเพื่อท้าทาย อยากมีเรื่อง เดินข้างนอกละ
เคยใครกันเว้ยเคยใครกันว่าแม้มันมาข้ามขาโลกมันมาท้าทายโถมันมาข้ามขาแล้วมันมาท้ากูให้ออกไปสู้อย่างลูกผู้ชาย
เฮ้ยไอ้ฟ้าหม่นหมองยืนมองหน้าไอ้ฟ้าหม่นหมองยืนมองมาเฮ้ยมึงมาข้างขามึงเป็นใคร
ใครวะ ใครเนี่ย
แหมมันโอหังสร้างแต่ปัญหาเฮ้ยมันโอหังสร้างแต่ปัญหา
ไม่เจอ
และยกขาถีบหน้า
เฮ้ย
ใจเย็น
อย่า
ใจเย็น
มันเอาแม่
อย่ามีเรื่องในร้านครับพี่
แม่
อย่าเจ๊ไล่ผมออก
ใจเย็นนะเดี๋ยวหนูจัดการให้
อย่าเจ๊ไล่ผม
ตำรวจนะตำรวจได้จับไป
เดี๋ยวหนูจัดการให้
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจัดการเอง
เห็นไม่ตามมาครับ
ใจร้อน
ไม่ต้อง
ย้อนไปอีกครั้งเลย
ครั้งที่หนึ่งมึงก็ไม่มอง
กูไม่มาแล้ว
ครั้งที่หนึ่งมึงก็ไม่มอง ครั้งที่สองกูจะร้องรู้ไหม
ไปที่อื่น
ไม่สนจึงเดินเดินเข้ามา พรางจึงเดินเดินเข้ามา แล้วข้ามมา ยักหน้าให้
ชอบเคยไทยกันเลยเคยไทยกันว่าแม้มันมาข้ามขาแล้วมันมาท้าทายโถมันมาข้ามขาแล้วมันมาท้ากูให้กูออกไปสู้อย่างลูกชาย
เฮ้ยไอ้ฟ้าหม่นหมองนั่งมองหน้ามันมาข้ามขาเฮ้ยมันเป็นใครแหมมันโอหังสร้างแต่ปัญหาเฮ้ยมันโอหังสร้างแต่ปัญหา และยกขาถีบหน้า
ไม่เอาไม่เอามึงใจน้อยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเนี่ย
เมาอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
แก
ไม่ต้องถึงลูกน้องเดี๋ยวลูกพี่จัดการเอง
ทำเจ้ามันทำเรา
เอ้ย
ใจเย็นๆผมใจร้อน
ว่าอย่ามีเรื่อง โอ้โห
ครั้งที่สองมึงก็ไม่ตาม ครั้งที่สองมึงก็ไม่ตาม ครั้งที่สามเดี๋ยวกูจะทำดูไหม
อย่าให้มาอีกนะ
ไม่สนจึงเดินเดินเข้ามา
ไป
พลางจึงเดินเดินเข้ามา จึงข้ามคาแล้วเหยียบ
ไอ้ ไอ้ไอ้ เอาจริงไปอีก
ให้มันสมจริงสมจังอ่ะ เอ้ยเป็นไง
เฮ้ย
หยอกได้ครับพี่
เฮ้ยดาวคะนองนั่งมองหน้าไอ้ดาวคะนองนั่งมองหน้าเฮ้ยมันมาข้างขาและก็เหยียบไข่แหมมันโอหังสร้างแต่ปัญหาเฮ้ยมันโอหังสร้างแต่ปัญหา
เลยยกขาถีบหน้าให้โอ้ย เจ้าเฮีย
กูไม่เกี่ยวอะไรกับพวกมึง
แล้วไม่หลบแล้ว
โอ้โห
อันนี้หลบ
แล้วก็เข้าขาดี
เฮ้ยไปไหน
หน้ากูเลอะไหม
ถุงเท้าครับเพื่อน
ขอทาน
เท้าเปื่อน
มึงเป็นใครไม่สำคัญ
ใจเย็นครับพี่อย่ามีเรื่องเลยนะ
มึงกล้าย้ากูพระขนงจะตามไปฆ่ามึง
เก็บร้านเลยปิดร้านเลย
โอ้พี่ใจเย็น
ตามคนเลย
เอ่ย มึงเป็นใครใหญ่ทำกะ มาข้ามขาฟ้าขนองได้
เฮ้ยกูไผ่สนลูกนาขอทาน กูไผ่สนลูกนาขอทานที่มึงได้ฟันหน้ากันเขาไว้
อีลูกขอทานยาจก อีวะนิทกสัญชาติไทย
กูขอท้าไอ้ฟ้าขนองเฮ้ยกูขอท้าไอ้ฟ้าขนองเรามาประลองวัดเชิงชาย
โอ้ ย เฮ้ย มึงมาร้องท้ากูฟ้าขนองมึงมาร้องท้ากูฟ้าขนองวันนี้มึงต้องถึงที่ตายเก่งจริงแน่จริงวิ่งมาไว้เอ้ยเอ้ยวายชีวา
ตายตาย
ด้วยความโกรธ
ตายมา
เฮ้ย
ครับ
นี่กูไฟสน กูขอสู้มึงไม่มีอาวุธโอ้โห มาจากนี่เนี่ย
เฮ้ย
ขอสู้มึง
มั่นใจเหรอไอ้ลูกหมาได้ กูมีน้ำใจนักกีฬาพอมือเปล่าก็มือเปล่าเฮ้ย ไม่อยากทำร้ายหมาเลยวันนี้แต่มาจำเป็นว่า มา มาเลย
ส่วนพระราชหนุ่มไพศาลก็ไปสู้ฟ้า
โอ้โห เฮ้ยพลาดด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เยอะเฮ้ย เฮ้ย เยอะ พลาดพวก
มาแล้วครับเจ้าทาราครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มอย่าไปยอมแพ้มันเอาดาบไปสู้กับมัน
โอ้โหพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยดีวะ
อย่าไปกลัวมัน
โอ้โหมึงมีอาวุธด้วย
นี่กูมี
เพื่ออะไร
ขอสู้มัน
เอาเลยมา
มา
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ขึ้นประคองรับแล้วครับ
ไอ้คิด มึงแทงไม่ลูกจะนกเลย เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้
เก็บไว้ เฮ้ย นี่ ลูกศิษย์ลูกศิษย์กู
วันนี้ กูตั้งใจที่จะมาแก้แค้นมึง ไอ้ฟ้าขนองแผลบนใบหน้าของกู มันเจ็บใจกูวันนี้ กูต้องแก้แค้นให้มันสาสม
เฮ้ย มึงมาผิดที่แล้วเว้ย มึงมาแก้แค้นเหรอไปหรอกกูว่ามึงมาตายมากกว่าไอ้ลูกหมาถ้าอยากตายเดี๋ยวกูจัดให้มา
ชมการ ตีทวนระหว่างพระเอกน้องกิ๊กและพระเอกฟ้า
เรามีพบกันอีกหนึ่งคืนครับผม พระเอกน้องบิ๊กกับพระเอกสอนรามเนี่ยควงทวนเนี่ยนะฝนตกเนี่ยไม่เปียก
ทำไมอ่ะ
ควงนี่ไส้ถุน
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนวันนี้